สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆมา ออกกำลังกายเล็กน้อยนะคะ ก่อนกลับบ้าน ตอนนี้ตอนเย็นนะคะ 5 โมง
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าอุปกรณ์มันอยู่ข้างหลังเลย อุปกรณ์เครื่องเล่นของเด็ก ก็เลยเป็นศูนย์ออกกำลังกายนะคะ ดูรอบๆนะคะ ล้อมรอบด้วยภูเขา แล้วก็คนมาเดินกับหมา พาหมามาเดิน แล้วก็ซ้อมกีฬารักบี้ เบสบอล บาสเกตบอลนะคะ แล้วก็ข้างๆจะเป็นแหล่งน้ำ สนามแต่ละสนามก็จะมีกฎชัดเจนนะคะ ห้ามเอาจักรยานมาปั่น หรือมอเตอร์ไซค์ขับขี่เข้ามาในสนาม เรามาดูหมานะ โอ้ ไม่ได้คิ้วนะ โอ้ หมา น่ารักนะ คาวาอิ
あ、だから優しくしてくれ。
よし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 。おいでよだい。おいで。
ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าตะวันตกดินแล้วต้องรีบกลับบ้านค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย